คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องที่ไม่ดีเลยนะครับสำหรับ Bitcoin เนาะแล้วก็เรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้ที่ส่งผลให้ราคาตกลงมาหนักหน่วงเอาการในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Bitcoin หรือว่าเหรียญ altcoin ต่างๆ ก็เรียกได้ว่า ล้มไปตามๆกันเลยนั่นเองนะซึ่งจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้าง ผมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆห้ามพลาดเลยนะครับรวมถึงผมยังมีโอกาสและกันสำหรับเหตุการณ์ที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ว่าเฮ้ยโอกาสมันมีอะไรที่น่าไปศึกษากันต่อได้บ้างอะไรแบบนี้คิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันนะครับโอเคก็ก่อนที่จะไปดูกันผมรบกวนนิดนึงเนาะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วก็ก่อนที่จะเริ่มกันเนี่ยผมเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนที่โอเคอาจที่จะโดน force sell หรือว่าโดน liquidate อะไรต่างๆ ผมคงที่จะไม่ได้มาซ้ำเติมอะไรอยู่แล้วเนาะแต่ก็เอาใจช่วยขอให้ผ่านพ้นความเครียดตรงนี้ไปได้นั่นเองนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มที่เรื่องแรกที่น่าสนใจสำหรับวันนี้กันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องที่เป็นสาเหตุหนึ่งเลยแหละเนาะในการที่ทำให้ราคาบิตคอยน์ตกต่ำลงมาในเมื่อวานนี้นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าตกลงมากระหน่ำ summer sale หลายเหรียญก็ตกลงมาพร้อมๆกันด้วยเลยเนาะเป็นในเรื่องของ จำนวนนะครับคนว่างงานที่อเมริกาในณขณะนี้นะครับตอนนี้โอเคอัตราการเติบโตเนาะสำหรับคนที่สามารถที่จะหางานทำได้ในเดือน November ที่ผ่านมานั่นเองเป็นการวัดในแต่ละเดือนนั่นเองเนาะซึ่งนะครับมีคนที่โอเคแหละ สามารถหางานทำได้เนี่ยราวๆ 210,000 คนเท่านั้นเองนะก็เรียกได้ว่าถ้าเทียบกับเดือนก่อนหน้านี้อยู่ที่ 500,000 นะครับมันก็เลยแบบเอ้ยโอเคเฮ้ยทำไมเดือนก่อนหน้านี้ได้ 500,000 แล้วเดือนนี้ทำไมมันเหลือแค่ 200,000 ก็เลยได้ว่ามันแตกต่างเยอะเหมือนกันนะจาก 500,000 ไป 200,000 นะครับก็เลยได้ส่งผลให้โอเคแหละอันนี้เขาก็วิเคราะห์กันไปต่างๆนานาเนาะว่าอาจที่จะส่งผลต่อภาวะเศรษฐกิจอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็ประกอบกับโอมิครอนหรือว่าโควิด สายพันธุ์ใหม่ที่กำลังมาด้วย อันนี้คือเป็นการวัดของเดือน November นะ ซึ่งมันยังไม่ได้เกิดเหตุการณ์ตัวโอมิครอนเลยนะครับ ซึ่งเขาก็อาจที่จะคาดการณ์ว่าเฮ้ยโอเคนี่ขนาดยังไม่มีตัวโอมิครอนเนาะ แล้วถ้ามีตัวโอมิครอนเนี่ย อัตราการว่างงานจะเป็นยังไง คนจะตกงานเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า หรือว่าคนจะมีงานทำมากน้อยแค่ไหนอะไรแบบนี้ก็เกิดความสงสัยแล้วก็เกิดความ ไม่นิ่งนอนใจแล้วกันสำหรับตลาดเนาะ ก็เลยได้ส่งผลให้ตอนนี้แดงอร่ามเลยนั่นเองนะครับ ประกอบกับนะครับเป็นในเรื่องของทาง Evergrande เนาะหรือว่า Evergrande นั่นเองนะฮะก็ได้ ออกมาแถลงเนาะบอกว่านะครับ มีโอกาสเนาะที่จะไม่สามารถที่จะ จ่ายเงินชำระหนี้ได้ในรอบนี้นั่นเองนะอันนี้ก็เรียกได้ว่าก็เลยได้ส่งผลให้คนเฮ้ยถ้า Evergrande ล่มแล้ว default แล้วจะส่งผลอะไรหรือเปล่าเนาะก็เกิดความไม่แน่นอนแล้วก็เกิดความสงสัยอีกนั่นเองนะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่าคือรอบก่อนนี้โอเคจ่ายได้ใช่ปะ แต่รอบนี้ไม่มั่นใจว่าจะจ่ายได้หรือเปล่านะครับผมก็เลยได้ส่งผลอย่างที่บอกไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในใจลึกๆผมคิดว่ามันจะผ่านไปได้นะอันนี้เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงเราลองคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันแต่ก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปแหละว่าจะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งตอนนี้นี่นะก็รวมๆแล้วเนี่ยปาเข้าไปกว่า300 billion นะฮะหรือว่าประมาณสัก 300,000 ล้านเหรียญนั่นเองค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันเนาะประกอบกับนะครับในอีกเรื่องเนาะเป็นในเรื่องของพี่นิรันดร์นะครับที่ได้เอาข้อมูลมาให้กับพวกเราได้ดูกันเนาะใน Facebook นะครับเป็นในเรื่องของโอเคแหละ Evergrande มันก็มีโอกาสเนาะที่จะ default หรือว่ามีโอกาสที่จะไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้ตามแผนถูกต้องไหมแล้วสมมติถ้ามันล่มมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเป็นในเรื่องของตัว Tether หรือว่า USDT เนี่ยที่เราใช้กันอยู่เป็นส่วนใหญ่เลยแหละในส่วนของตัว Stablecoin ใช่ไหม ว่ากันว่านะนี่ลือว่ากันว่าตัว Tether เนี่ยมีส่วนหนึ่งที่ถือตัว Evergrande อยู่ด้วยนั่นเองซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นตัว Tether เนี่ยก่อนหน้านี้เขาเคยได้ออกมาบอกแล้วแหละว่าไม่ได้ถืออะไรแบบนั้นนะเนาะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเขายังไม่ได้มาเปิดเผยอะไรให้กับเราได้เห็นว่าเขาถืออะไรบ้างโดยเป็นแบบ จัดแจงให้มันโปร่งใสนั่นเองนะครับผมซึ่งหลายคนก็กังวลกับ USDT อยู่พอสมควรนะซึ่งก่อนหน้านี้ก็เห็นมีข่าวว่า อะไรอ่ะถือคือโอเคแหละ USDT เนี่ยเขาไม่ได้ถือตัวดอลลาร์ 100% peg 100% นะเนาะก็จะมีตัว Paper Commercial หรือว่าอะไรต่างๆอยู่ในนั้นด้วยนะก็เป็นการเพิ่มความเสี่ยงให้กับคนที่ถือตัว USDT หรือว่าตัว Tether อันนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมก็เลยได้ส่งผลอีกหนึ่งความกังวลใจละกันของสิ่งที่จะเกิดกับ Evergrande ถ้ามันเกิดขึ้นแบบนี้ Tether จะเป็นยังไงอะไรแบบนี้เนาะซึ่งถ้า Evergrande มีปัญหาก็จะส่งผลให้ เงินต่างๆที่คาดว่า USDT ถืออะไรแบบนี้ ก็มีโอกาสที่จะส่งผลต่อความมั่นคงของตัว Tether ได้นั่นเองนะอันนี้ก็ต้องรอจับตาดูต่อไปนะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาถือยังไงหรือว่าไม่ถือยังไงซึ่งเราต้องติดตามกันดูต่อไปว่า สถานการณ์นี้มันจะคลี่คลายยังไงนะครับสำหรับเหตุการณ์ที่เราได้พูดถึงกันไปเมื่อสักครู่นี้นะก็เลยได้ส่งผลนะครับให้ตอนนี้ราคา Bitcoin นะตกต่ำลงมาอย่างที่เกริ่นไปเนาะแล้วก็ นักวิเคราะห์นะครับจากทางคอจัดการนะก็ได้ออกมาบอกนะฮะว่าโอเคราคา Bitcoin เนี่ยมีโอกาสที่จะ sideway หรือว่านิ่งๆทรงๆเก็บของไปๆมาๆแบบเนี้ยจนถึงปี 2022 เลยนั่นเองหรือว่าเรามีโอกาสที่จะไม่ได้เห็น bull run peak bull of top ในปลายปีนี้ก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็ถ้าเราเข้าดูเนาะในส่วนของคนที่โดน liquidate ตั้งแต่เดือน September ที่ผ่านมานะครับปาเข้าไปกว่า 2.5 billion นะหรือว่าราวๆสัก 6-7 ล้านล้านบาทนะถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่ พอสมควรนะฮะอันนี้ก็ เป็นหนึ่งข้อมูลแล้วกันเนาะที่เผื่อใจเอาไว้หน่อยว่าเฮ้ยโอเคปลายปีนี้เราอาจจะไม่ได้เห็น blow off top หรือว่าราคา Bitcoin peak เป็นแบบแสนแสน 200,000 อะไรแบบนั้นหรือว่าแบบปี 2013 2017 ก็เป็นไปได้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งข้อมูลที่เราควรที่จะต้องรู้เอาไว้ด้วยนั่นเองนะเนี่ยถ้าเราไปดูข้อมูลเนาะของ นักวิเคราะห์ท่านนี้นะครับเห็นไหมถ้าเราสังเกตรู้ว่าเวลาที่ มัน ราคามันตกลงมาปุ๊บแบบเนี้ยเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่โอเค sideway เก็บของอยู่ประมาณช่วงนี้นั่นเองนะก็น่าที่จะกินระยะเวลาสักเดือนหนึ่ง2เดือนอะไรแบบนั้นนั่นเองนะครับผมก็ว่ากันไปนะครับก็ถือว่าเป็นการวิเคราะห์เนาะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นการวิเคราะห์อันนี้อาจที่จะผิดก็ได้เนาะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่รู้หรอกว่ามันจะผิดหรือว่าจะถูกนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ควรที่จะลงทุนอะไรด้วยเงินที่มันแบบเฮ้ยโอเคอย่าใช้เงินร้อนหรือว่าอย่าใช้เงินที่มันจะจำเป็นจะต้องใช้อะไรแบบนี้เพราะเราไม่รู้เลยว่าอนาคตของคริปโตเนี่ยมันมีความผันผวนมากเลยเนาะเดี๋ยวเราจะเครียดกันเปล่าๆนะยังไงแล้วลงทุนด้วยเงินที่เย็นแล้วก็ ถือมันไปให้ได้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะอย่าใช้เงินร้อนมาลงนั่นเองนะครับประกอบกับนะครับอีกหนึ่งเรื่องเนาะเป็นในเรื่องของ Open Interest นะครับหรือว่าการเปิดสัญญาฟิวเจอร์ต่างๆในณขณะนี้นะครับถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนี่ยจะสังเกตว่ามันเยอะ อย่างมหาศาลเลยนะครับเรียกได้ว่าเกือบๆที่จะเป็น all time high ในตอนนี้เลยนะก็เรียกได้ว่าความมั่นใจของตลาดเนี่ย เยอะแล้วก็คนใช้พวก liquidate หรือว่าขออภัยการเปิดสัญญาฟิวเจอร์เนี่ยต่างๆค่อนข้างที่จะเยอะนะครับซึ่งหลายคนนักวิเคราะห์ก็มองว่าจริงๆไอ้พวกสัญญา ตรงนี้นี่แหละนะครับผมสำหรับตัว future Open Interest เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่ฉุดรั้ง ไม่ให้ราคา Bitcoin มันไป 100,000 หรือว่ามันเป็นตัวขัดแล้วกันเนาะที่จะทำให้ราคา Bitcoin มันผันผวนแล้วก็มีปัญหาอยู่แบบนี้นั่นเองนะฮะรวมถึงนะครับถ้าเราเข้ามาดูข้อมูลเพิ่มเติมเนาะของคุณนิโคลัส จากช่อง Data Dad นะก็ได้ทวีตนี้ออกมานะครับว่าเฮ้ยลองจินตนาการสิถ้าเราไม่ได้ใช้ตัว leverage trading หรือว่าไม่ได้ใช้ short long หรือว่าเปิดสัญญาฟิวเจอร์อะไรต่างๆเนี่ยราคา Bitcoin จะไปเท่าไหร่แล้วนั่นเองนะเขาก็บอกว่าเรา ควรเนาะที่จะเห็นว่าราคา Bitcoin เนี่ย มันคงที่จะไปถึง 100,000 ไปแล้วนั่นเองถ้ามันไม่ถูกฉุดรั้งหรือว่าถูก มีปัญหาในส่วนของตัว leverage trading หรือว่าการเปิดสัญญาฟิวเจอร์อะไรต่างๆนั่นเองนะซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าคนใช้สัญญาฟิวเจอร์น่าที่จะเป็นหลักอยู่แล้วนะก็น่าจะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงนั่นเองนะฮะแล้วก็รวมถึงการกู้ยืมอะไรต่างๆเอาไปฝากเอาไปตึ้งแล้วก็เอาเงินมาซื้อบิตคอยน์เพิ่มอะไรแบบนั้นนะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนก็ไม่ค่อยชื่นชอบละกันประมาณนั้นนะครับซึ่งเขาก็ได้คาดการณ์นะครับจากทางไลฟ์ล่าสุดของเขานะว่าโอเคมันก็อาจที่จะ sideway อย่างที่เราได้พูดถึงกันไปนะว่าโอเคอาจจะ sideway ไปไปมาๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ จะไป peak หรือว่าเนี่ยมันทำดูทรงแบบนี้ก็เป็นไปได้สูงที่มันจะตกลงมาแบบนี้ก่อนแล้วก็มา test แนวรับตรงนี้ก่อนนะแล้วก็ค่อยกลับขึ้นไปเบรกแนวต้านขึ้นไปนั่นเองนะฮะก็อาจจะเป็น Q1 Q2 ปีหน้านั่นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครมองว่าเฮ้ยโอเค bull run มันยังไม่มาแล้วมันจะ work หรอแต่สำหรับผมผมคิดว่ามันก็โอเคนะเพราะว่ามันก็คือตอนนี้ถ้าเรามองภาพรวมๆในภาพใหญ่ผมคิดว่ามันเป็น bull market อยู่เนาะแล้วก็การที่มันขยายออกไปเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีต่อเอาคอยต่างๆให้มันเติบโตได้อย่างง่ายเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วก็ถ้ามันมีการเก็บของมีการ sideway ที่นานๆเนี่ยยังไงแล้วมันก็จะมีโอกาสที่จะทำให้มันเบรกแรงเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะอันนี้ก็เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงหรือว่าใครที่ ชื่นชอบในเรื่องของกราฟเราลองคอมเมนต์กันเข้ามาละกันนะครับรวมถึงนะครับถ้าเราเข้าไปดูในส่วนของ CEO ของ Celsius นะคุณ อเล็กซ์นะครับผมก็ได้มาบอกนะว่าโอเคราคา Bitcoin เนี่ยมันจะไปถึงราวๆ 140,000 ใน Q2 ตอนปี 2020 นั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นการให้สัมภาษณ์ของทาง คิโซนะครับผมขออภัยคิดโคนะครับผมก็คุณอเล็กเมนสกี้นะก็ได้ออกมาบอกกับสำนักข่าวในการให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้นั่นเอง 140,000 ถึง 160,000 สำหรับตัว Bull of Top นะฮะก็ประมาณสักก่อนเดือน เมษาก็เรียกได้ว่าน่าที่จะไป peak เหมือนปีนี้เลยนะ <laughs> เหมือนช่วงก่อนหน้านี้เลยนั่นเองนะอันนี้ก็รอติดตามกันดูต่อไปว่า จะเป็นยังไงนะครับผมอันนี้ก็เอาใจช่วยนะสำหรับเพื่อนๆแฟนคริปโตทุกคนนะครับรวมถึงนะครับถ้าเราพูดถึงโอกาสบ้างนะสำหรับ ในส่วนของราคา Bitcoin ที่มันตกต่ำแล้วก็เหรียญต่างๆตกต่ำลงมาในขณะนี้แล้วก็มีข่าวไม่ดีในเรื่องเกี่ยวกับทาง Tether ใช่ป่ะถ้าเราลองเข้าไปอ่านใน Facebook ของพี่นิรันดร์ดูก็ได้นะครับคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์กันเนาะซึ่งก็ นำเสนอประเด็นนี้แล้วกันนะว่าเป็นในเรื่องของโอเคละสมมติถ้า Tether เนี่ยบางทีเราสมมติถ้าเราดู flow เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะไม่ค่อย work หรือว่ามัน flow คือโอเค คือเม็ดเงินส่วนใหญ่ที่ซื้อ Bitcoin เนี่ยมันจะมาจาก Tether หรือว่า USDT นั่นเองนะฮะพอซื้อ Bitcoin ปุ๊บเนี่ยเม็ดเงินจาก Bitcoin เนี่ยมันก็จะหลั่งไหลไปในพวก Ethereum Binance Coin XRP อะไรต่างๆก็ว่ากันไปเนาะซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะฮะก็มีหลายคนมาวิเคราะห์เหมือนกันอันนี้เป็นบทความหนึ่งที่มาจากตั้งแต่ต้นปีแล้วเนาะได้บอกว่า ก็คือเป็นมีโอกาสเหมือนกันที่ทาง Tether มันจะมีปัญหานะฮะซึ่งแต่คือตอนนี้มันยังไม่ได้มีอะไรนะแต่หมายถึงว่าก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับซึ่งถ้ามันมีปัญหาจริงเนี่ยมันก็จะส่งผลให้เป็น domino effect อยู่พอสมควรเลยแหละเพราะว่าเงินส่วนใหญ่ที่มันเข้าไปซื้อ Bitcoin เนี่ยก็จะมาจาก Tether เนาะแล้วก็ Tether เนี่ยก็ถือว่ามีสิ่งที่มันผูกพันนะครับผม Bitcoin เนี่ยเม็ดเงินที่เข้ามาซื้อ Bitcoin เนี่ย Bitcoin ก็จะหลั่งไหลไปยัง Ethereum Binance Coin Cardano อะไรต่างๆเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับผมซึ่งถ้ามีปัญหากับตัว USDT จริงเนี่ย มันก็จะจริงๆก็จะ collapse อยู่ โอ้โหไม่อยากจะคิดภาพเลยนะครับแต่ก็ทั้งนี้นั้นผมก็เลยมองว่าเฮ้ยโอกาสเนี่ยมันก็จะมาในสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น decentralized stablecoin นั่นเองอันนี้สำหรับส่วนตัวผมเนาะก็ decentralized stablecoin เนี่ยก็อย่างถ้าเราคุ้นๆชื่อกันดีอยู่แล้วก็คือเป็นเหรียญ UST หรือว่า stablecoin ที่ชื่อว่า UST ที่ใช้อัลกอริทึมในการ back มันจะไม่ได้ใช้ asset แบบ Tether ที่บอกว่าโอเคไปถือนั่นไปถือนี่ในการ back อะไรแบบนี้ซึ่งเราก็ ไม่ควรที่จะเชื่อใจใครอะไรแบบนี้นะให้ตัวโค้ดหรือว่าตัวอัลกอริทึมมันเป็นตัวจัดการน่าจะอย่างดีกว่าอันนี้แล้วแต่คน คิดละกันนะอันนี้ก็ลองเข้าไปศึกษาข้อมูลต่อเพิ่มเติมซึ่งผมคิดว่าโอเคถ้ามันมีความต้องการสำหรับการใช้งาน stablecoin ที่เป็น decentralized เนาะอย่างเช่น UST เนี่ยมันก็จะส่งผลโดยตรงสำหรับ Luna หรือว่า Project Terra นั่นเองนะอันนี้ก็ว่ากันไปเนาะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะในบทความของ Media วันนี้นะเขาก็ได้บอกนะฮะว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยว่า USDT หรือว่า Tether เนี่ย โอ้มันเป็น fraud นะฮะ เพราะว่าอย่าง Coinbase ก็ไม่ได้รับหรือว่าไม่ได้ support ทาง Tether นั่นเองนะอันนี้ก็เพื่อนๆต้องไปวิเคราะห์พิจารณา กันละกันนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับสามารถได้กดปุ่มจอยตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถได้สั่งซื้อกาแฟเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog ที่รวบรวมข้อมูลมาแบ่งปันทุกๆวันในตอนเช้าเนี่ยก็ต้องขอบคุณมากเลยที่ support กันโดยเสมอมาเนาะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะเข้าไปดูในส่วนของตัว Exclusive Content นะครับก็สามารถที่จะกดเข้าไป ได้ด้วยนั่นเองก็คิดว่าข้อมูลต่างๆที่รวบรวมมาแบ่งปันเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์เนาะข้อมูลแปลอะไรต่างๆนะครับซึ่งเมื่อคืนนี้ ก็เพิ่งโพสต์ในส่วนของตัวบทความนะครับผมตัว RV นะฮะก็คิดว่าน่าจะชื่นชอบกันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาจับของรางวัลเนาะสำหรับผู้โชคดีที่จะได้เสื้อกันไปนะครับผมก็คือคุณรถไฟกลางคืนและ นิทานก่อนนอนนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะยังไงทักเข้ามาที่ LINE @CryptoDoc แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการส่งเสื้อ Crypto Dog ไปให้นะครับคิดว่าน่าจะชื่นชอบ กัน นั่นเองนะฮะโอเคก็สำหรับคำถามประจำวันนี้นะคือไม่ได้มีคำถามอะไรเป็นพิเศษนะเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงสำหรับข้อมูลต่างๆที่ผมเอามาแบ่งปัน มีอะไรจะเสริมหรือว่า มีอะไรจะให้กำลังใจกันผมคิดว่าช่วงนี้กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะยังไงแล้วก็ถ้า มีอะไรก็อย่าซ้ำเติมกันเนาะผมคิดว่า คนอยู่ในโลกคริปโตผมก็อยากที่จะให้คน ทำเงินหรือว่า happy กับโลกคริปโตให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แหละนะครับผมยังไงก็ขอเอาใจช่วยให้กับเพื่อนๆด้วย ละกันนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขอฝากไว้ในเรื่องของลงทุนในสิ่งที่เรารู้แล้วก็ลงทุนในสิ่งที่เราเข้าใจแล้วก็ไม่เอาเงินร้อนมาลงทุนนะเพราะว่าคริปโตมันเหวี่ยงมากๆนะฮะเราอาจที่จะถ้าเราไม่เข้าใจมาแล้วเราไปลงทุนตามใครเนี่ยยังไงแล้วมันเหวี่ยง 50% เพื่อนๆอาจจะไปแล้วก็ได้นะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้น ผมคิดว่าคริปโตถ้าจะให้ดีมันถ้าถือยาวมีโอกาสที่จะเติบโตได้เยอะอะไรแบบนี้นะก็ ลงทุนในสิ่งที่ตัวเองรู้แล้วถ้าไม่รู้ก็ยังไงลงทุนในความรู้ก่อนค่อยที่จะไปลงเงินนะฮะโอเคก็คิดว่าคลิปวิดีโอนี้น่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับสวัสดีครับ